สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pianglom Tarot นะคะ ช่องของผู้ส่งสารจากจักรวาลผ่านไพ่นะคะ วันนี้เรามาพบกันนะคะในคลิป Random นะคะ จักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ คลิป Random นะ เป็นคลิปพลังงานโดยรวมนะคะ ดูพลังงานโดยรวมนะ อาจจะไม่ตรงกับใคร 100% นะคะ แต่การที่คุณได้มารับชมรับฟังในวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกเช่นกันนะคะ เดี๋ยว ขอดูสถานการณ์ก่อนนะว่าพลังงานของคนที่มารับฟังในวันนี้ค่ะ พลังงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ว้าว มาถึงก็เป็น Queen of Wands เลยผู้หญิงทรงเสน่ห์และมีความรู้ อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงก็ได้นะคะ ถ้าคนที่มารับฟังเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายทรงเสน่ห์และมีความรู้นั่นเองนะคะ แต่ทำไมล่ะ ทำไมมีความไม่ balance อะไรสักอย่าง ไหนดูกันต่อไปสิ The Moon ก็กลับหัว มีเรื่องราวบางอย่างในชีวิตที่มันไม่ balance นะคะสำหรับคนคนนี้อาจจะเอาจริงๆนะ การเป็น Queen of Wands เนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่ มีเสน่ห์จนดูเจ้าชู้เลยนะ มันแบบเหมือนดึงดูดความสนใจจากคนอื่น จนดูแบบเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่ไม่น่าคบหา อะไรแบบนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นเหตุผลที่มันไม่ balance นะ ตอนนี้มันมีอะไรสักอย่างที่มันไม่ balance ในชีวิตอะ แล้วความรักก็คือ กลับหัวนะ สองถ้วยกลับหัวนี่ความรักก็เด่นอีกแล้วนะ สมกับการดูเรื่องความรักจริงๆนะคะ ขนาดจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณยังออกมาเป็นเรื่องความรักเลยนะคะ เหมือนความลับหรืออะไรก็ตามอะที่มันปิดบังไว้ซ่อนไว้อะมันกำลังจะถูกเปิดเผย แล้วมันทำให้ ต้องสูญเสียหรือเสียสมดุล เรื่องความรักไปอ่ะ ได้พลังงานประมาณนี้นะสำหรับ คนที่มาฟังในวันนี้นะคะ เดี๋ยวดูอีกต่ออีกสักนิดนึง Knight of Cups มีความพยายามนะ ความพยายามอยู่ในนี้ ความพยายามที่จะสนใจ ความพยายามที่จะ รักหรือดูแลแต่ก่อนหน้านี้มันเจ็บปวดมาเยอะแล้วอะ มันเจ็บปวดมาเยอะเกินกว่าที่จะ ให้อภัยกันได้อะค่ะ หรือมันเป็นพลังงานของคนที่ อาจจะเคยเป็น Queen of Wands อย่างที่ว่าเป็นคนทรงเสน่ห์ เป็นคนที่แบบมีคนสนใจ แต่พอผ่านเรื่องราวเหล่านี้มา มันทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเองอะ สูญเสียการเป็นตัวเองทำให้เราแบบ ความเจ็บปวดครั้งเนี้ยมันฝังอยู่ในใจเรา แล้วมันทำให้เราไม่กล้าที่จะ เปิดใจให้ใครอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวขอขยาย Six of Cups นิดนึงมันดูขัดแย้งกับคนอื่นเลยอะเรื่องเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนะ เอาจริงอะมันเป็นเหมือนกับว่ามีพลังงานของ ความรักครั้งใหม่เข้ามาด้วยนะ แต่ เมื่อเราเจ็บปวดแล้วเราไม่อยากเปิดใจแล้วอะ เราก็เลยแบบปิดกั้นสิ่งเนี้ย ปิดกั้นความรักครั้งใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ย คือไม่อยากทำอะไรกับมันแล้ว ไม่อยากแบบต้องมารักใครอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ไม่รู้นะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ในจุดไหนเนาะ คือเรื่องราวนี้มันอาจจะเป็นอดีตปัจจุบันหรือเป็นอนาคตของคุณก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ จักรวาลอยาก ส่งข้อความอะไรส่งสารอะไรนะคะ ผ่านไพ่มาบอกกับพลังงานของคนที่มาฟังในวันนี้นะ ไหนขอดูหน่อยสิ คือเรื่องราวอ่ะมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะ ในอดีตเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นปัจจุบัน หรืออาจจะยังไม่เกิดแหละ แต่คุณอาจจะแบบ ได้เจอเรื่องราวเหล่านี้ในอนาคตนะคะ ไม่รู้เลยนะ Page of Pentacles จักรวาลบอกว่าอยากให้วางใจนะ วางใจในจักรวาลนะคะ ความรักดีๆอ่ะ มันรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วนะ The Lover นะ Ace of Cups นะ ไพ่ดีมากเลยนะคะสำหรับความรักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จักรวาลอยากจะบอกว่าความรักดีๆ สิ่งดีๆอ่ะ มันรอคุณอยู่ข้างหน้านะ อยู่ที่ว่าคุณน่ะ จะเปิดใจรับมันหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันขึ้น Five of Pentacles เป็นใบสุดท้ายเนาะ ตัวคุณเองกำลังที่จะ ประมาณว่าปิดกั้นมันเองหรือเปล่านะคะจักรวาลอยากบอกว่าจริงๆแล้วก็คือมันมีเรื่องราวดีๆมากมายเลยค่ะที่รอคุณอยู่นะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอะปิดกั้นทุกอย่างปิดกั้นสิ่งดีๆเหล่านั้นไปแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ เรื่องราวดีๆเนี่ยอาจจะมันมาไม่ถึงคุณนะคะสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกนะ ดูสิ คือมันชัดเจนมากเลยนะ เปิดมาก็เป็นความรักถึงตอนนี้ก็ยังเป็นความรักอยู่ Lover มาแล้วมาอีกนะ ความรักดีๆอยู่ที่ไหน <laughs> ความรักดีๆอยู่ที่ไหน เดี๋ยวมาดู Oracle นิดนึงนะคะว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรอีกนะ นอกจากจะบอกว่าความรักดีๆรออยู่แล้วก็อย่าบอกตัวเองนะอะไรแบบนี้ ไหนดูซิว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ต้องเห็นไหมคุณต้อง balance เมื่อกี้คุณติดปัญหากับเรื่อง balance ไม่รู้ว่าคุณ balance อะไรไม่ได้อะ เรื่องความรักกับอะไรสักอย่างอะ หรือว่า คนสองคนเหรอเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนเหรอหรือว่ายังไงมันทำให้คุณ balance ไม่ได้อะ จักรวาลก็มาย้ำเตือนเรื่องนี้นะอยากให้คุณ balance สองสิ่งนี้ให้มันดีนะคะไม่ว่าสองสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะ ออกจากกรอบของตัวเองนะ ลองออกจากกรอบตัวเองที่ตัวเองเคยอยู่ที่เคยแบบ ฉันมองว่าสิ่งนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองออกจากมันดูนะ เนี่ย แล้วพยายามยืดหยุ่นนะยืดหยุ่นกับทุกสิ่งคิดว่าคุณน่าจะตึงเกินไปนะคะในการที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรสักอย่างในทุกๆเรื่องมันอาจจะตึงเกินไปจักรวาลเขาก็เลยอยากจะบอกว่าอยากให้คุณน่ะยืดหยุ่นบ้างผ่อนปรนในเรื่องบางเรื่องบ้างออกจากกรอบเดิมๆบ้างเงี้ยค่ะคุณก็จะได้แบบ balance สองสิ่งนี้ได้เงี้ยค่ะ สองสิ่งนี้คืออะไรกับอะไรไม่รู้นะถ้ามันตรงมันเป็นเรื่องของคุณคุณจะเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพูดนะคะ นี่ก็จักรวาลก็บอกมาแบบนี้ ไปต่อกัน Oracle อีกสักชุดนะคะ ว่าจักรวาลอยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม คิดว่า น่าจะ ต้องให้เพื่อนช่วยหรือเปล่าคะ เหมือนกับว่าจริงๆอ่ะคุณมี สิ่งแวดล้อมมีสังคมที่ดีที่คอย support คุณอยู่นะคุณอาจจะต้องยอมเปิดใจให้เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเห็นไหมความ บอกเลยว่าคำว่า abundance นี่คือแบบสุขสมบูรณ์ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ทุกๆเรื่องจริงๆ อาจจะไม่ใช่แค่ความรักนะ ทุกๆเรื่องเลยนะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกว่ามันจะ success เห็นไหม มีคำว่า success ก็นั่นหมายความว่า ทุกอย่างมันจะสำเร็จอะค่ะ ทุกอย่างมันจะไปได้ด้วยดีอะ มาอีกแล้ว power power ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นเส้นทางในการตื่นรู้ของคุณก็ได้นะ อันไพ่ใบนี้ออกมามันจะเป็นเกี่ยวกับการเชื่อมโยงพลังงานจากจักรวาลเนาะ บางทีความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยค่ะ มันอาจจะ เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดการตื่นรู้ของคุณก็ได้นะ สิ่งที่จักรวาลอยากจะสื่อสารนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวขอคำแนะนำเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ คำแนะนำจากจักรวาลส่งถึงคุณนะคะ ของวันนี้พูดไม่ยาวเลยอะ เพราะว่าเรื่องราวมันก็ประมาณนี้นะคะ หมายถึงว่า อ่านได้ประมาณนี้อะเนาะ เดี๋ยวขอดูคำแนะนำหน่อยสิ แม่หมอเป็นคนไม่รู้จะพูดอะไรเยอะอะ เพราะมันเหมือนเดิมจริงๆ คือเหมือนไพ่เขาก็จะ confirm กันในทุกๆชุดที่ เปิดออกมาเนาะ เห็นไหม เชื่อนะ เชื่อในตัวคุณ เชื่อในความโชคดีของคุณ ถ้าสังเกตเมื่อกี้นะคะ กองที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้มันจะมีคำว่า luck เหมือนกัน มันเป็นไพ่ Eight of Pentacles แต่มันจะมีคำว่า luck อยู่ข้างล่าง คุณน่ะมีโชคนะ มีโชคในทุกๆเรื่องอะ โชคดีด้วย แต่ขอให้คุณเชื่อมั่น เชื่อมั่นในโชคของคุณน่ะ เชื่อมั่นในแบบ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จักรวาลเขาอยากให้คุณเชื่อมั่นนะ เห็นไหม อาจจะถึงเวลาที่จะต้องเข้าเส้นทางการตื่นรู้แล้วจริงๆก็ได้นะ สำหรับ พลังงานของคนที่มารับฟังในวันนี้นะคะ ภูมิใจในตัวเองคือที่สุด ที่สุดเลย คือการเชื่อมั่นและภูมิใจในตัวเองนะคะ สำหรับพลังงานของคนที่มารับฟังในวันนี้นะ ก็จะสรุปเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ผ่านความเจ็บปวดกับความรักหรืออะไรก็ตามอะค่ะที่เข้ามาในชีวิตนะ ตอนนี้เนี่ยจักรวาลอยากให้คุณวางตรงนั้นลง แล้ว กลับมารักตัวเองภูมิใจในตัวเองอีกครั้ง คิดว่าสถานการณ์ของคุณตอนนี้คุณน่าจะสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปเยอะแล้วอะ แบบเหมือนกับว่าสูญเสียความเป็นตัวเอง คนที่เคยมั่นใจ คนที่เคยแบบรักตัวเองมากๆเนี่ยค่ะ คุณสูญเสียตรงนั้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นจักรวาลแนะนำเลยว่าให้คุณกลับมารักตัวเองมากๆนะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเหมือนที่เคยเป็นนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าความรักข้างหน้าเนี่ยมันจะ สมหวังหรือไม่สมหวัง แต่ว่าจักรวาลก็ยืนยันแล้วนะว่ามันเป็นความรักที่สมหวัง นะคะ ก็ไม่ได้อยากให้คุณคาดหวังเนาะ อยากให้คุณรักตัวเองให้มากพอดีกว่า แล้วไม่ว่าความรักมันจะสมหวังหรือไม่สมหวังมันจะไม่ทำร้ายคุณได้อีกเลยค่ะ ถ้าคุณรักตัวเองมากพอนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่มาฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ให้กำลังใจเสมอในทุกๆคลิปนะคะ เพราะว่าการที่คนเราเนาะ อุปสรรคทุกอย่างในชีวิตอะค่ะ ถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องของเราอะ มันก็จะดูไม่หนักหนา แต่พอมันเป็นเรื่องของเราอะ มันก็จะหนักหนาที่สุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ เรื่องราวของใครก็คงจะสร้างความเจ็บปวดให้กับคนนั้นค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ผ่านไปให้ได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ